สวัสดีครับพี่น้อง เริ่มแล้วครับ เริ่มแล้ว ที่เวทีเราเริ่มตั้งแล้วครับ เอาแตะเช้าเลยครับมื้อนี้ สามคันแรกเริ่มแล้วครับ เป็นไงเมื่อคืนน่ะ <laughs> เริ่มนะครับอยู่ตลาดชัชวาลนะครับคลอง 7ค่ำนี้อย่าลืมมาให้กำลังใจด้วยครับพี่น้อง นี่ตลาดชัชวาลคลอง 7ครับ <laughs>
แล้วก็ท้ายบ้านป่า
พี่เส
ข้างหลังเนี่ยปนินเนี่ยหลาย
ข้างหลังเสอีกมีของน้ำดิ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ฝากช่องนะครับฝากช่องไม่นะครับ เราต้อง
ช่องอะไรช่องอะไร
ช่องคลอดพ่อ <laughs> เออได้หันหน้าใส่กันนั่นแหละเอาไป <laughs> เอาไปทางไหน หันหน้าใส่กันนะ โอ้พี่น้อง ความสวยงามนี่สิเกิดขึ้นได้นี่บ่ธรรมดาเลยครับ ใส่คนไหวถึง60-70คนหมดเลยครับนี่ ใช้เวลาอย่างน้อย4 ชั่วโมงนะครับ
ทางนี้มัน3หรือ4
อ้าว คือหวานหนาท่านนะครับ ตลาดชัชวาลนะครับ คลองเจ็ดมื้อแลงอย่าลืมมาให้กำลังใจด้วยครับพี่น้อง
เนี่ยโล250เอาที่ว่าไปเศร้าโลนึงกินข้าวหมด
โอ้ยมัน
เนื้อแดงนี่ดีนะ
บ่
แม่นเนื้อสดเลยแต่ตลาดพวกของทะเลสดมาขาย
เนี่ยกรุงเทพบ่ค่อยอยากมาเลยวะ
เคยสดๆมาเลยพักขึ้นน่ะ
พี่น้อง ขออย่าไปทำงานกันครับบัดนี้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับเนาะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ